เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคภูมิใจไทยค่ะดิฉันได้รับเรื่องร้องขอความช่วยเหลือจากคนไทยและนักศึกษาไทยในต่างประเทศที่จะเดินทางกลับประเทศไทยแต่ด้วยเงื่อนไขของสบคมีค่าใช้จ่ายเป็นที่พักโรงแรมที่เป็นที่กักตัวถูกที่สุดคือ 30,000 บาทต่อคนค่ะถ้าฐานะดีไม่มีปัญหาค่ะแต่ที่มีปัญหาคือนักศึกษาไทยในต่างแดนที่มาจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่แล้วฐานะยากจนพ่อแม่เก็บเงินเพื่อส่งลูกไปเรียนค่ะแต่เผอิญจบการศึกษาในช่วงโควิดระบาดนักศึกษาชุดแรกที่กลับมาเดือนสิงหาจากอินโดนีเซียบรูไนซูดานได้รับความช่วยเหลือค่าโรงแรมจากศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหาติดขัดบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะช่วงแรกยังประสานงานไม่ลงตัวแต่ล่าสุดดิฉันได้รับเรื่องจากนักศึกษาไทยที่มาจาก ปากีสถานค่ะเมื่อ 21 กันยายนและได้ส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสบต.สมช.กระทรวงต่างประเทศกรมบัญชีกลางตามทุกช่องทางแล้วค่ะเกือบ2 เดือนจนถึงวันนี้ยังไม่แล้วเสร็จ น้องต้องเลื่อนการเดินทางเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินที่ขึ้นราคาทุกอาทิตย์จากตุลาเป็นวันเสาร์นี้ค่ะจากบินจากอิสลามบัดมากรุงเทพได้เลยแต่น้องต้องซื้อตั๋วจากเมืองเปชวานั่งรถตู้ไปเมืองนี้ประมาณ5 ชั่วโมงเพื่อได้ตั๋วราคาที่ถูกกว่าหอพักที่เคยอยู่ก็อยู่ต่อไม่ได้ค่ะเพราะหมดสภาพนักศึกษาต้องแอบเข้าไปนอนในห้องของรุ่นน้องตอน3 ทุ่มก็ต้องหนีไปอยู่ในสวนค่ะเพราะว่าจะมีการเช็คชื่อในหอพักนะคะเงินทางบ้านที่ส่งมาก็ไม่มีเหลือค่ะต้องทำขนมให้นักศึกษาขายกันเองนะคะตอนนี้รอเพียงใบจองโรงแรมเพื่อกรอก Thailand Pass ค่ะวัคซีนครบแล้วโมเดอร์นา2 เข็ม RT-PCR พรุ่งนี้ค่ะเพื่อเดินทางวันเสาร์ยังมีเวลาเหลือเพียงแค่วันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นสปต.สมช.กระทรวงต่างประเทศกรมบัญชีกลาง2 เดือนกับการทำงานที่ขาดการบูรณาการกันอย่างสิ้นเชิงกับชีวิตของน้องๆที่รอกลับบ้านเรียนฝากท่านประธานไปยังสบคส่วนหน้าควรดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ อย่าเพียงแต่คำพูดว่ารัฐบาลพาคนไทยกลับบ้านจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอบคุณค่ะ
ครับต่อไป <coughs> คุณดนัย มหิพันธ์ครับ